สวัสดีครับ พบกับผมนะครับวรรณะบัวคลี่ประปาน้ำดีครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ หก กรกฎาคม สองห้าหก นะครับ ตอนนี้ผมจอดรถอยู่ที่หน้างานหนองแรดปัตตานี ก็วันนี้ก็มาติดตามงานนะครับ ระบบประปาผิวดิน ที่โตตีเต ตอนนี้ก็กำลัง ขึ้นนั่งร้าน ถังสูงอยู่นะครับ เพื่อจะหา ดิ่งศูนย์ เซ็นเตอร์ถังนะครับ ส่วนถังน้ำใสหนึ่งร้อยคิว ก็เทฝาเสร็จไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเขาพาไปชมหน้างานนะครับ หน้างานโตตีเต ตอนนี้กำลังขึ้นนั่งร้าน ไปจนถึงระดับ ก้นถังนะครับถังสูงคอนกรีต สามสิบคิวนะครับ ตั้ง นั่งร้านนะครับ
เบาๆเบาๆ เบาๆนิดเดียว
ใช่เหล็กไอเหล็กนั่งร้านนั่นแหละ สอง ห้าแถวตัวนี้ ข้างละห้าแถวใช่ไหม นี่ชั้นชั้นหนึ่งคุณใช้แนวนอนสามแถวพี่จักร
สามสี่สิบสอง
อ่านี่นี่แนวนอนสามแถวต่อชั้นแล้วก็ทะแยงหนึ่ง แล้วไอ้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 รัดมุมมันรัดมุมมันสองเมตรนั่น
สองชั้น
รัดแค่สองชั้นเหรอ
สองชั้นต่อชั้น
อะไรสองชั้นต่อชั้น ขนมเหรอ
เว้นเว้นชั้น
อ๋อชั้นเว้นชั้น ครับตอนนี้ผมยังอยู่ที่หนองแรดนะครับ ก็ประมาณเกือบสิบแปดนาฬิกานะครับ มา เร่งรัดงานนะครับ ให้เสร็จตามเป้าหมาย ตอนนี้ทางสูงนะครับได้แค่ เสาชั้นหนึ่งนะครับ ก็มาเฝ้าคนงานวันนี้แล้วก็ คนงานรับปากว่าจะทำ โอ ที นะครับ ผมก็เฝ้าดูอยู่ ก็มาดูกันนะครับว่า ผมจะเร่งรัดได้มากน้อยแค่ไหน สวัสดีครับ ที่พักคืนนี้นะครับ รีแลก รีสอร์ทรีแลก หาดหาดอะไรนะกะโลกะโป ปัตตานีนะ บรรยากาศยามเช้านะครับ ของวันที่เจ็ดกรกฎาคม หกหก ผมมาดูงานที่ หนองแรตนะครับ ทะเลสวยงาม บรรยากาศเงียบสงบ ทำงานกี่คนวันนี้ ใจ นาย ตรง จี งอ ตรงนี้เท่าไหร่ใจนายตรงจียี่ ถูกไหมพูดถูกไหม งานฉาบครับวันนี้ แล้วก็ ปลูกเหล็กถังสูง ฉาบลงกี่เม็ดนี่
เม็ดเม็ดนึงครับ
ไอ้ไอ้นี่เหลี่ยมเป็นอะไร พี วี ซี เหรอ
ไม่ใช่
เป็นอะไร
ปุ่น
อ๋อ แล้วเราจะจับเหลี่ยมยังไงเหลี่ยมหรือว่าไม่ต้อง ฮะ
อืมไม่ได้ ตั้งเป็นตั้งเป็นอย่างไร เออเราเต้นเต้น
ที่ที่ที่ ฮะ
เราเต้นเต้นสวยกว่านี้ เต้นนิดนึง
ไม่ไม่ถ้าแกบอกว่า บาง ใส่ พี วี ซี อ่ะ
อ๋อไม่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 
ไม่ไม่ได้บอกอ่ะ
ไม่รู้
ทำไปทำขอโทษขอโทษ
แต่ที่เราจะ
ทำ ทำไปก่อน
ที วี ซี ที่ใครไม่ได้
ที่ที่บางแอร์พูดกับผมนะ เขาเรียกว่าจับเหลี่ยมใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรพม่าว่าอะไร
โอ้ได้ โอ้ได้ โอ้ได้ที่ใคร
วันนี้มา ติดตามงานที่ หนองแรดนะครับ ล่าช้ากว่าแผนเยอะ นะครับผมต้องปรับแก้ ก็มาดูกันว่า จะแก้ปัญหาได้อย่างไรนะครับ วันนี้คนงานเข้าเจ็ดคน ทำงานสองอย่างก็คือฉาบ แล้วก็คานชั้นสอง ครับ